และวันนี้ผมจะมาแนะนำเกมที่มีชื่อว่า Auroria A Playful Journey เกมแนวผจญภัย Open World ที่เราสามารถออกสำรวจดินแดนที่เต็มไปด้วยน้องๆสุดน่ารัก และเราสามารถจับน้องๆมาเป็นคู่หูของเราได้ เรื่องราวในเกมเริ่มต้นขึ้นในวันหนึ่งที่มีท้องฟ้าแจ่มใสธรรมชาติงดงาม มีแรดกำลังกินน้ำ อ่าอร่อยจังเลย แต่แล้วอยู่ๆก็มียานอวกาศแปลกๆโผล่มาบนท้องฟ้า และยิง missile ลงมาถล่มดวงดาวระเบิดตุ่ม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 น้องแรดหนีตายกันจ้าละวันอ๋อทำไมต้องทำลายผมด้วย ทำให้โลกของเราล่มสลายถูกทำลายจนราบเป็นหน้ากอง จนกาลเวลาได้ผ่านไปมากกว่า สามร้อย ปี ธรรมชาติของโลกเราได้ฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งในรูปแบบที่แปลกตา กลายเป็นดินแดนที่เต็มไปด้วยสิ่งมีชีวิตประหลาดที่เราไม่รู้จักอีกต่อไป โดยเราจะเรียกสิ่งมีชีวิตนี้ว่าชูชู และระบบหลักของเราก็คือการออกสำรวจดวงดาวใหม่นี้ และจับน้องๆมาเป็นเพื่อนคู่ใจ ซึ่งในเกมนี้เราสามารถป้อนข้าวป้อนน้ำให้กับน้องๆได้ พาน้องๆไปเดินเล่น และน้องๆยังสามารถปกป้องเราจากออกตัวใหญ่ที่คิดจะทำไม่ดีไม่ร้ายเราด้วย และนอกจากจับน้องๆมาเลี้ยงก็ยังสามารถสร้างฐานของเราได้อีกด้วย โดยที่ฐานเนี่ยเราก็สามารถสร้างได้ทั้งบ้านครับของต่างๆมาตกแต่ง รวมทั้งสร้างเครื่องผลิตทรัพยากรเอาน้องๆมาใช้แรงงาน ไอ้พวกชูชูขนฟูไปทำงานได้แล้วไป และในขณะที่น้องๆทำงานเราก็พักผ่อนหย่อนใจอย่างสบายออนอนเล่นในบ้าน หรือจะเข้าห้องน้ำก็ยังได้อ่าเอาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทิชชู่หมดทิชชู่หมด ไม่เป็นไรไปล้างในห้องอาบน้ำก็ได้ เออเอาเอาเอาเฮ้ยแล้วทำไมพี่อาบน้ำแบบไปถอดชุดล่ะครับ แบบนี้ผมจะล้างตูดได้ยังไง และนี่คือผมเองนะครับไอโตบอย ตอนนี้ผมมี quest ให้ไปผ่านด่านแล้วก็เปิดหีบนะครับ ซึ่งต้องไปทางนี้อุ้ย ว่าแต่นั่นอะไรอุ้ยมีวาฬด้วยเหรอว้าว ผมเพิ่งรู้ว่าบนท้องฟ้ามีน้องวาฬด้วยครับ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะออกเดินทางกัน ซึ่งในเกมนี้เราสามารถขี่น้องๆได้ด้วยนะครับ อันนี้คือน้องแมวอ้วนที่ผมจับเอาไว้ ไปกันเลย ระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อย เมตร ตรงนั้นมีของให้เก็บด้วย ขอแวะนิดหนึ่งโอ้เป็น aura cube นะครับ aura cube เนี่ยใช้ในการโยนแล้วก็จับน้องๆได้เฮ้ยและนี่คือน้องตัวแรกที่เราเจอนะครับ น้องหมูอ้วง <laughs> ซึ่งวิธีการที่เราจะจับน้องๆไปใช้งานก็คือ หยิบปืนขึ้นมาและ เอาเอาน้องตายเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ไม่ทันได้จับ โอ้ขอโทษครับ เอาเป็นว่าเดินทางกันต่อเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วกันนะครับ เมื่อกี้น่าจะหนักมือไปหน่อย ผมวิ่งไปก่อนเลยแล้วกันนะครับเผื่อเจอตัวเอ้ยอุ้ยน้องน่ารักผมอยากได้ตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้ลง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 ก่อนลงก่อนอ่าควักปืนขึ้นมา ได้เวลากระยิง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 อู้น้องๆพยายามหมุนตัวสู้นะครับไม่ได้ ยิงยืด <laughs> เกมมันป่าเถื่อนยังไงไม่รู้ตืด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 น้องๆเริ่มมึนแล้วจังหวะนี้เปลี่ยนเป็นลูกบอลโยนเฮ้ยนี่แน่จับมาดูกันว่าได้ไหมครับ โอกาส เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่มีทางที่จะหลุดได้อย่างแน่นอน เก้าสิบห้า เก้าสิบห้า เย้ ผมจับน้องบล็อกโคลี่ชูชูมาได้แล้วน่ารักน่ารักน่ารัก จัดการเลยไปฆ่าเพื่อนของแกซะนี่โอ้ยน้องน้องเราตัวน้อยมากแล้วเขาตัวใหญ่ <laughs> เฮ้ยน้องเราอุ้ยน้องเราเสียเปรียบไม่ได้แล้วเราต้องช่วยยิงช่วยยิงสนับสนุนนะครับ <laughs> ไม่เอาน้องเราพ่ายแพ้โอ้ สุดท้ายก็ต้องให้พี่มาลงสนามเองครับเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อยอุ้ยอุ้ยจับจับตัวใหญ่ด้วยเลยแล้วกันเอาไปเป็นเพื่อนกัน อืมเรียบร้อย แกไม่รอดแน่ มีโอกาสสำเร็จถึง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็มันจะดิ้นประมาณสามรอบ ได้บล็อกโคลี่ชูชูเข้าทีมแล้วทีมเต็มอ้าว อุ้ยนอกจากบล็อกโคลี่ชูชูยังมีน้องหมาพุดเดิ้ลกับเป็ด เป็ดเป็ดเป็ดต้องใช้ห่วงยางว่ายน้ำยิง กรึด เออน้องแกะช่วยช่วยยิงนี่นะนี่นะนี่นะนี่แน่แกสู้ฉันไม่ได้หรอกเอ้ยมึนยังมึนยังมึนยังยังเอ้ยมึนแล้วมึนแล้วมึนแล้วฮึบ เรียบร้อยไม่มีทางรอด วันแล้วน้องแกะไปซัดไก่ตัวอยู่นะครับ <laughs> เย้ได้หมาพุดเดิ้ลมาแล้ว ขอแสดงความยินดีคุณได้รับสัตว์ขี่ใหม่อันนี้ขี่น้องได้ด้วยเหรอครับ โอ้ตอนนี้ผมมีสัตว์ขี่สามตัวก็คือน้องงัวหน้าร่อนนะ <laughs> ไอ้เต้าแมวอ้วงแล้วก็น้องหมาเมื่อกี้นะครับ นะเราขี่หมาไส้กรอกได้เย่ ก็ไปผจญภัยกันต่อแล้วกัน ระหว่างทางมันก็จะมีออร่าคิวให้เก็บเรื่อยๆนะครับ วิ่ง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 เฮ้ยคนขี่หมานี่นี่เป็นความฝันสมัยเด็กของผมเลยนะครับเนี่ยเฮ้ยจุ๊บมุ้ยช่างหัวความฝันสมัยเด็กแล้วครับผมเจอผมเจอน้องอันปาก้าแล้วเราจะไม่ได้แล้วแบบนี้แบบนี้มันต้องจับหรือเปล่าครับน้องหันตูดให้ซะด้วยยิงอืมยิงเข้าไปที่ตูดอุ้ยน้องน้องวิ่งมาอุ้ยน้องน้องเอาหัวชนผมเฮ้ยเฮ้ยหลบหลบก่อนหลบก่อนเฮ้ยยิงยิงยิงเฮ้ย เดี๋ยวก่อนต้องเรียกน้องๆมาช่วยสู้ไปเลยน้องมังกรจัดการช่วยพี่สู้หน่อยยิง เอาละครับการ battle ที่แสนดุเดือดระหว่างมังกรและอันปาก้าเหมือนมังกรเราจะแพ้ทางหรือเปล่ามันเป็นน้ำกับพืชแต่มังกรผมแข็งแกร่งนี่ใช้ดาโกเมเทโอตุ้มตุ้มตุ้มเอาหนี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 เอาอันปาก้าหนีไปไหนน้องกลับมากลับมามาให้จับซะดีๆเฮ้ยหนีไปไหนเอาหนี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  น้องน้องวิ่งหนีอย่างเดียวเลย อุ้ยแต่น้องถึกมากเลยนะครับยิงแทบไม่ลดยิงกราดยิงต่อไปสู้เขาน้องมังกรน้องน้องเอาน้องมังกรพ่ายแพ้เอ้ยเดี๋ยวอุ้ยแกร่งเหมือนกันนี่เราเนี่ยไม่ได้แล้วเราเรามีเรามีน้องส้มคู่ใจและอ้าว แล้วอันปาก้าผมหายไปไหน No โอ้เสียดายน่าจะมาไกลไปหน่อยนะครับออกระยะหรือเปล่า อืมทะเลถลายอยู่นานได้เวลาเดินทางไปที่จุดหมายของเรากันต่ออีก หนึ่งพัน กว่าเมตรนี่มาตั้งนานคืบหน้าอยู่สี่ร้อยเมตรอย่างนั้นเหรอ <laughs> แต่ว่าเวลาเจอน้องๆมันก็ต้องแบบแวะทะเลถลายเรื่อยๆนะเราอยากจับช่วยไม่ได้ เฮ้ยตรงนี้มีพุ่มเบอร์รี่ค้นได้ไหมอ่า หยิบมานะครับเกมนี้กินข้าวได้ด้วยนะครับกินอาหารได้ นี่เรียบร้อย อร่อย อืม เพื่อนๆอาจจะจ้องเหมือนผมมาสักพักแล้ว มัน <laughs> มันดูแข็งมากใช่ไหมครับ <laughs> ผมผมก็รับไม่ได้เหมือนกันแป๊บนึง อ่าจริงๆ คือตอนนี้ผมแก้ผ้าอยู่ เราสามารถแต่งตัวแบบนี้ได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีหมวกนักบินอวกาศด้วย ซึ่งเพื่อนๆน่าจะเห็นแล้วจากต้นคลิป แต่ว่าผมถอดหมวกโชว์ความหล่อยังไงล่ะ เปลี่ยนท่ายืนนิดหน่อยชีวิตอาจจะดีขึ้นท่าไหนดีอ่ะท่ายืนกุมไข่แล้วกัน นี่ทีนี้เราก็ใส่ชุดแล้วดู <laughs> ดูแข็งเหมือนเดิม เอ้ยแต่ตอนนี้เรามาเกินครึ่งทางแล้วนะครับ อีกนิดเดียวจะไปถึงจุดหมายของเรา แต่ข้างหน้านั่นคืออะไรกัน แวะไปดูหน่อยดีไหม ฮึบ คุณได้เข้าสู่เขตห้ามขี่สัตว์แล้ว อ้าว โดนไล่ลง อุ้ย ผมเจอหุ่นยนต์ตัวยักษ์ ใหญ่มาก เราสู้ได้ไหมเนี่ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวมันยิงเราหรือเปล่า โอ้หลบก่อนหลบก่อนหลบก่อน เมชาลอร์ด ในระหว่างการผจญภัย ถ้าคุณเจอกับลอร์ดอย่าปล่อยให้มันหนีไป สร้างทีมหลากหลายคนเพื่อเอาชนะมันด้วยกันและรับรางวัลมากมายอุ้ย ก็คือเป็นบอสประจำ map หรือเปล่าแล้วมันมันอยู่ตรงหน้านี้ มันยิงผม มันยิงผม เฮ้ยเฮ้ยมันกระทืบ โอ้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเรียกน้องก้อนแดงออกมาใหม่ก่อน มันเท่าไหร่มันเลเวลหกเฮ้ยเราเลเวลเยอะกว่าหรือเปล่าน้องก้อนแดงผมเลเวลเจ็ดลุยเลยน้อง ต่อยต่อย <laughs> คือจริงๆเกมนี้เนี่ยเราสามารถเล่น co-op กับเพื่อนได้นะครับ แต่ตอนนี้เพื่อนไม่ครบไม่มีเพื่อนเล่น เราเลยต้องสู้อยู่คนเดียว น้องใช้ skill เอ้ยเยอะน้องยืนเต้นนะเรียกเจ้าตัวน้อยออกมาช่วยสู้ ไอ้ยิงที่ห้องคนขับนี่จะเป็นจุดอ่อนมันหรือเปล่า เดี๋ยวต้องลองดูนะครับเฮ้ยกระโดดหลบอ่ายิง ผมว่าใช่นะห้องคนขับน่าจะเป็นจุดอ่อน น้องอัญเชิญเด็กมาช่วยสู้เหมือนเดิม น้องน้องต่อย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 ให้น่ารัก ยิงมันยิงมันยิงมันจิ้ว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 เอ้ยเอาว่ะ อุ้ยมันเอามันเสกออก <laughs> มันเสกลูกน้องมาเฮ้ยมันลุมตืบแย่แล้ว โอ้หลบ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 ก่อนหลบก่อนหลบก่อนไปหลบหลังบอสได้ไหมหลบหลังมันเองนี่แหละ โอ้ยอีกนิดเดียวจะตายแล้ว น้องๆทำได้น้องสู้เขาเสกเสกไอตัวจิ๋วมาอ่าช่วยลุมตืบตืบต่อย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  <laughs> น่ารัก ตุ้มเรียบร้อยฮ่าสู้ผมกับน้องไม่ได้หรอกตายยกลังโอ้ยขอบคุณมากเลยนะน้องอ้วนส้มเก่งมากเก่งมาก ขอแสดงความยินดีคุณได้ตายศใช้ได้จริง แสดงว่ามันมีตายศแบบใช้ไม่ได้จริงด้วยเหรอครับอ่ะใส่ ปึ๊บนะทีนี้ตัวเราก็แข็งแกร่งขึ้นหลังจากถล่มออกเสร็จแล้วก็ได้เวลาไปกันต่อนะครับอีกสี่ร้อยเมตรเท่านั้น ไม่ถึงจุดหมายสักที จบคลิปนี้จะถึงไหมครับเนี่ยไป อุ้ยอุ้ยหีบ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  เฮ้ยเปิด อ่าได้เพชรมากับออร่าคิวนะครับเหมือนในเกมเราจะสามารถช้อปปิ้งได้ด้วยนะเดี๋ยวผมกดให้ดูมันจะมีห้างสรรพสินค้าอยู่ตรงนี้ ซึ่ง เราสามารถซื้อ skin น้องๆรวมทั้ง skin คนได้นี่ แต่งตัวนี่คือพยายามน่ารักแล้วน่ารักได้เท่านี้ปล่อยโคมขึ้นฟ้าเฮ้ยเออเดี๋ยวโคมร่วงไม่ได้ปล่อยอีกรอบหนึ่ง แล้วก็มี skin พี่แว่นสุดหล่ออดีตแมกโนเลีย กิ่งทองจันเต็มดวงโอ้โหชื่อ skin แต่ละอย่างนั้น อุ้ยอุ้ยผมจอดจอดผมเจอน้องน้องเป็ดน้อยน่ารักอันนี้อยากได้เป็นการส่วนตัวนะครับต้องลงต้องลง อ่ามามาอยู่บ้านพี่ซะดีๆเจ้าเป็ดน้อย เฮ้ยน้องเป็ดมาอยู่บ้านพี่ซะดีๆเรียบร้อยเรียบร้อยเออกดผิดเฮ้ยน้องน้องน้องโอเคน้องยังไม่ตายจับ อืมถ้าจับได้ผมจะตั้งชื่อน้องว่า น้องไก่ เนี่ย น่ารัก เอาจริงคือผมชอบเป็ดมากเลยนะครับแต่ในเกมนี้มีทั้งเป็ดว่ายน้ำกับเป็ดธรรมดานี่มันอะไรกันครับเนี่ย และในที่สุดเราก็มาถึงจุดหมายของเราแล้วนะครับเหมือนจะเป็น dungeon ที่ผมจำเป็นจะต้องเข้าไปต่อสู้กับพวกออกออกอีกแล้ว เฮ้ยอืมพอ warp เข้ามาปุ๊บมาอยู่ที่ไหนครับเนี่ย ศัตรูค่อยๆเข้ามาอันนั้นคือศัตรูศัตรูของเราเยอะมากนะครับเหมือนว่าเกมนี้เราจะสามารถยิงถังน้ำมันได้ด้วยนะครับแต่ว่ามันไม่อยู่ใกล้ถังผมยิงมันก่อนแล้วกัน <laughs> เฮ้ยน้องอ้วนส้มผมวิ่งไปแล้วต่อยต่อยเอาอุ้ยมันมีเรียกเพื่อนเพิ่มเหรอยิงต้องยิงถังแล้วครับยิงถัง ตูมหมูระเบิดไม่โดนน้องอ้วนส้มน้องอ้วนส้มสู้เขาน้องปล่อยพลัง น้องโดนลุมอยู่ตอนนี้ต้องช่วยน้องนะครับอุ้ยมันมันเข้ามาหาผมทำไมอย่าอย่านะเจ้าออกอย่าเข้ามา เออล่วงเรียบร้อยเอาตอนน้องถล่มหมดแล้วเหรอครับน้องแข็งแกร่งจริงๆสุดยอดสมกับเป็นน้องอ้วนส้มแข็งแกร่ง ใช้ skill มันมีออกตัวใหญ่ด้วยใส่ชุดเกราะ เฮ้ยแกสู้น้องอ้วนส้มฉันไม่ได้หรอกต่อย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  มันแกร่งเหมือนกันนะเนี่ยเฮ้ยหลบหลบได้ไหมหลบไม่ได้ เฮ้ยมันเหลือตัวเดียวแล้วน้องต่อยมันต่อยมัน ต่อยอีนี่แน่ต่อยซ้ายต่อยขวาต่อยเอ้ยเอ้ยเอ้ยตาย <laughs> ไปกันต่อนะครับเราน่าจะต้องขึ้นไปข้างบนหรือเปล่ามีป้ายบอกซะด้วยถล่มทางนี้ เฮ้ยจึ๊บดูซิข้างบนมีอะไรมีทุ่งโล่งๆ ศัตรูค่อยๆเข้ามา เฮ้ยอันนี้ไอ้พวกศัตรูของเรายิงยิงมันเฮ้ยมีตัวถือถังยิงถังก่อนได้ไหมยิงถัง ตูมมันระเบิดนะนั่นแหละ ถล่มถล่มถล่มให้น้องใช้ skill เลย เออต่อยนี่เดียวตายสามตายทั้งพวง อุ้ยกำลังเสริมของศัตรูกำลังมาตัวใหญ่แน่นอนตัวใหญ่หรือเปล่า มานี่มานี่มานี่ยิงเฮ้ย ตูม โอ้ยังไม่ตายนะครับพวกนี้มันถึกใช้ได้เลยนะเนี่ยลุมตื้อมันลุมตื้อมันเหลือตัวเดียวแล้วเหลือตัวเดียวอ่าต่อไปเป็น wave ที่สามตัวสุดท้ายอุ้ยวันนี้บอสเหรอครับ <laughs> บอสออกหมูหมูออก อุ้ยท่าปาดมันดูดุดันมากครับแต่น้องน้องอ้วนส้มของผมทำได้น้องน้องแข็งใจไว้ดีมากบอกเลยว่าชนะแต่ไหลเอ้ยมันเริ่มไล่พลังแปลกๆคืออะไรครับเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยหลบหลบหลบอ่าไม่มีทางฟาดโดน คนเรามันพิ้วบอกเลยตัวนี้จับได้ไหมครับผมอยากรู้จัง เรา <laughs> เราจับ Battle Axe Usher ไปเลี้ยงได้ไหมเดี๋ยวพอเลือดมันน้อยต้องลองปาบอลเอ้ยผมว่าเลือดมันเริ่มน้อยแล้ว แต่เจ็บมันไม่พบเป้าหมายจับไม่ได้เหรอ โอ้น่าเสียดายเอาตะ <laughs> ทำไมน้องโหดจังครับ โหดขนาดนั้นเลยอะต่อยปิวโอ้ และนี่ก็เป็นการผจญภัยของผมใน Auroria A Playful Journey โดยรวมก็ต้องบอกว่าเป็นเกมที่เล่นสนุกสนุกเล่นเพลินมากเลยนะครับ เดินสำรวจโลกจับน้องๆไปเรื่อยๆ เผลอแป๊บเดียวก็ผ่านไปหนึ่งชั่วโมงแล้ว ถ้าเพื่อนๆสนใจอยากมาสำรวจโลกและจับน้องๆมาใช้แรงงานด้วยกัน ก็สามารถกดไปที่ลิงก์ที่อยู่ข้างใต้คลิป และโหลดเกมนี้มาเล่นได้เลยนะครับ เอาล่ะสุดท้ายนี้ก็ถ้าหากชื่นชอบผลงาน อย่าลืมกดไลค์คลิปนี้ด้วยนะครับ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไป bye bye ครับไงน้องๆมาส่งด้วยน่ารัก